ชมยัง
อยากผสมน้ำเย็น
มาก็มาหีขี้
หือ
ด่าน้องเอาอยู่ เอาที่เวลาไปไปนอนหาละลูกป่ะ
โตน่ะเอาไปผ่ากินอยู่พูน
เออใส่ของโต
มันบ่ได้แม่นได้นี่นะ
อะไร
พูนเด้พูนไปผ่ากินอยู่พูนอยู่ตูบหนาพูนเด้
เนาะเรื่องเป็นตายาน
ไปนี่
เออ
เอ็นห้องอ้ายนี่ห้องอ้าย
ถามกันซาสู เอ้ย เมื่อยสมัยก่อยสมิน
ไปหามา
เงินใครอ่ะ พาไปรถมันห่ออาบน้ำมากกว่า
นี่ไม่เห็น
สิไข่สิเขยยังไปหาเศษโตมันโหลดไป
ไปเลยไปเลยไปเขียวเลย ไปไปไป
ลูกหลาครับแพง
เจ้าสียังดำ
อีกเดือนสีขาว
น้องต้นน้อย
มาอาซีไปเด้อ เอียงคือ ต้องไพ่สั่นสองสาม มาลูกมาลูกมา
โอ้ย
มามอนมอนมอน มาลูกมา
มาส่องมาทางนั้น ส่องมึงลูกเคยหรือหลาน ไปสาย ฮะ มันไปนะมันไปสายมันไปหาหมอบอกหรือจังได เอา แสดงว่ามันเศร้าสนะ
ฮอน
เหมือนหวานเลย
หมกโมแฮว สิขึ้นไปหานอนก่อนปวดหัว
เปิดแอร์บ่
สินอนในกลมม่วง
มึงไปนอนทางง่วงมาโคมมึงบ่ หืม เขาไปนอนอยู่ในห้องผมมันมาห้อนหรอก
แดดก็แดดเดียวก็แดด
เอา
นอนมาหอนก็หอนเจ้า
<coughs> มันต้องห้อนเราพักก็กินละมาอันเห็ดหัวนี่มันแล้วนี่ โอ้ยสิเว้าหยังก็บ่ได้เว้าเด้3 นาทีแล้วยังบ่ได้เว้าอยู่ ตะคอนกุญแจเฮือน อยู่ในมึงใช่ไหม ว่าอยู่กูลืมนะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง กินหมักโม่เด้อพี่น้องเด้อ สบายดีทุกคน
ปวดหัว ไม่ไหวมันมีห่มอยู่
ล่าสุดนะฮะทุกคน จะมาแจ้งข่าวนะฮะทุกคน โอ้ขอขาดกางเกงขอดีดิ ขาดได้ใจขนาด มึงก็ใหายความร่วมมือในเด้อกล่องเด้อ เป็นตาสแตกขักเด้ แจ้งข่าวนะฮะทุกคน <coughs> ลมฮ้อน แจ้งข่าวนะฮะทุกคนล่าสุดนะฮะ เงิน YouTube ช่องน้องแคนได้มาแล้วนะจ๊ะทุกคน เงิน YouTube น้องแคนได้มาแล้วพี่น้องเอ๋ย ดีใจบอ FC น้องแคน FC ที่คอยด่าคอยปล่อยกูนะ FC ที่เคย คอมเมนต์ด่ากูเด้ ดีใจบอ ดีใจอยู่ติ นี่ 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 เงินช่องน้องแคนได้แล้วเด้อ FC น้องแคน แล้วก็ พี่น้องของบักแคน ได้แล้ว เงินเดือน YouTube จากช่องบักแคน ได้มาแล้ว ที่กูเอาไม่ยั้ง บัดคอมเมนต์ด่ากูนี่แหลกลาน สาย มันอยู่ไสวะ <coughs> ฮัลโหล ไผสู อยู่ในเฮือนนี่บ่เดี๋ยวนี้
โดย
มาเอาเงินเด้อ เงินได้แล้ว คันว่างแล้วมาเอาเงิน
มาแลงพุ่นแหละลุงเฮาบ่มีรถรถเฮาก็เพ
มื้อแลงตอนใด
ค่ำจักหน่อยพุ่นแหละแดดอ่อนพุ่นแหละลุงเขาเจ้าบ่อยู่เฮาก็สิยืมรถเข้าไป
เออ มาเอาโลด
โดยเฮาก็หากลับมาแต่ไปเป่า
<coughs> มันหากะมาแต่ไปเป่า มันหากะมาแต่พาผัวมันไปเป่า เนาะพี่น้อง ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อย FC หลายคนก็อยากรู้ F เสือกหลายคนก็อยากจัก F รอบๆข้างรอบๆแอวบ้านใกล้เคียง บ้านใกล้เคียงก็อยากรู้ ว่าได้หลายปานใด ว่าได้หลายปานใดเงินอัน YouTube น้องเงิน YouTube น้องแคนน่ะได้เท่าไหร่หรอ ไปรีฟังใหม่มื้อที่กรอกบัญชีนะเว้าให้ฟังบ่ล่ะ ค่าน้ำลาย ไปฟังใหม่โลดว่าได้หลายปานใด อยากเอาเงินตีหน้าพวกที่มันชอบด่ากูนะ อยากจะเอาเงินฟาดหน้ามัน บ่บอก บ่เว้าว่าได้เท่าใด ถึงสิบอกไปก็บ่ได้สำคัญหยังดอก หลายคนก็อยากรู้ อยากรู้ก็ไปถามเขาเองโลด บ่บอก รู้ไว้แต่ว่ามันเป็นปึก มันเป็นปึกส่ำนี้ มีแต่แบงก์500ปึกส่ำนี้ เห็นไผก็อยากให้ตั้งช่อง บางคนก็เป็นบ้าหมากไม้ ตั้งช่องคิดว่าถ่ายคลิปแล้วมันสิได้เงินแล้วบ่สู หึ เพื่อสิได้มันบ่แม่นง่ายๆ ตามที่เราเว้าไว้เนาะ <coughs> ว่าช่องน้องแคนนี่มันสิได้เงินช่วง <coughs> เดือนกุมภา แต่มันบ่ยอมเอาโทรศัพท์มา แต่มันบ่ยอมเอาโทรศัพท์มากรอกบัญชี เนาะ มันก็เลย เลทว่ามาฮอดเดือนมีนา เงินเข้าแต่มื้อวานนี้ ว่าสิเอามาแต่มื้อวาน แต่ว่าอีเอื้อยบ่ได้ถือบัตรไปนำ ก็เลยบ่ได้ถอน รายละเอียดเคยเว้าไปแล้วเด้อ เรื่องเงินนี่ว่าได้เท่าใดเท่าใดนะ เว้าไปแล้ว ตัวเองก็บ่ได้ดี 100% ดอก <coughs> คนบ้านสีเขียวก็บ่ได้ดี 100% ดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสามารถเฮ็ดให้หลายคนมีแดก สามารถทำให้หลายคนหลายครอบครัวมีแดก เข้าใจกันตามนี้ แล้วก็ไม่เคยดึงใครลงนรกด้วย ขอบใจ FC ตัวยง แล้วก็ขอบใจ FC ใจดีทุกคนที่คอยซัพพอร์ต <coughs> ช่องของน้องแคน จนทำให้ได้เงินเนาะ ขอบใจหลายๆ อย่างน้อย ถึงกูสิด่า กูก็ทำให้มันมีแดก ดีกว่าคนที่มาด่ากู แล้วบ่ทำเหี้ยอิหยังเลย ดีกว่าคนที่มาด่ากูแล้วไม่ทำเหี้ยอะไร ไม่ได้ทำส้นตีนอะไรเลย บ่หวาน <coughs> ยังไง มาด่ากูแล้วทำได้เหมือนกูไหมล่ะ หือ ช่วยพวกมันไหม อีครอบครัวลูกเจ็ดน่ะ ที่มาด่ากูน่ะ สูได้ซ่อยมันหยังบ่ หือ แต่มันสิตายอยู่ตอนนี้ก็ มันก็เอางัวเอาควาย ขายงัวขายควาย งัวควายน่ะ อันที่จริงก็บ่ได้แม่นเงินมันสักกะบาท มีแต่เงินผู้ใหญ่ใจดี ก็ส่ำผู้ใหญ่ใจดีหั้นล่ะซ่อย กูบอกแล้วมึงบ่ฟัง ไผสิมักแล้วก็มัก ไผบ่มักแล้วก็เรื่องของมึง บ่ได้ขอให้ผู้ใดมามัก <coughs> เพราะต่อให้ทำแบบ ทำดีแทบตาย ในเมื่อมึงบ่มักกูอยู่แล้ว แนวใดมึงก็บ่มักกูแล้ว ก็ไม่ได้แคร์ มื้อแลงเขาสิมาเอาเงิน เงินที่ยืมฉันไป 1,000 ใช่ไหม กูก็จะหักออกจากตรงนี้ แล้วก็ค่าเน็ตด้วยที่กูเติมให้ หลายเดือนหลายเดือน กูก็จะหัก กูไม่ได้ซ้อ กูไม่ได้ใจบุญขนาดนั้น กูทำให้มีเงินขนาดนี้ ก็บุญหัวมากแล้ว เพราะฉะนั้น ใครก็ตามแต่อย่ามาหิวแสงให้มันมากนะจ๊ะ